บ้านทีเดียวเลย
ระเพจ๋า ว้าว
มีอะไรเวียด
มายืนท้องป่องใส่หน้ากูอยู่ได้
ปากดีนะมึง
หลบ ไม่ต้องการคุยกับมึงกูจะคุยกับลำแพนลำแพน
โอ้ย
นี่
นี่ไอ้เวียดเจ้าเพนมันไม่มีอะไรจะคุยกับมึงหรอก มึงน่ะหลีกทางไปได้แล้ว
พวงหลบไปก่อน มีข่าวดีจะบอกลำแพนลำแพนจ๋า พี่เวียดเนี่ยมีข่าวดีจะบอกลำแพนเนี่ยตกกระป๋องข้าวสารอย่างแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตกกระป๋องข้าวสาร
ตกถังข้าวสารอย่างแรง
ตกถังข้าวสาร
แหม
นี่ไปเอา
ทาน
เอ้ามึงพูดถูกจะขำเหรอ
เออ
ตกถังข้าวสารอย่างแรงแล้ว
ไปเรื่อยไปเปื่อย
นิ่งไว้พี่นิ่งไว้
เออ
อ่านิ่งไว้
นี่กำลังจะมีบุญน่ะฮะ
ทำไมจ๊ะ
เอ้า ผู้ชายรวยมาเกย ผู้ชายรวยมาเกย รู้ไหมว่า แม่ลำแพนเนี่ยนะ ยกลำแพนให้แต่งงานกับพี่แล้ว
จริงเหรอพี่พวง
ไม่ใช่อะสิ
แล้วทำไมแม่ถึงยกฉันให้ไปกับพี่เวียดเล่า
พ่อเล่ามาให้ขวดเดียวแม่เองก็ยกให้มาเลย
ถ้าอย่างนั้นไม่อย่ามัวช้าเลย ไปบ้านพี่เราไปเตรียมงานแต่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงหยุดก่อนเลยไอ้เวียดน้ำแพนบอกให้มันได้ยินสิว่าเองรักเองชอบมันหรือเปล่า มันจะได้ไม่ต้องมาเล่าหรือแล้ว
ฉันไม่ได้รักไม่ได้ชอบพี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งฉันก็ไม่ได้อยากแต่งงานกับพี่ด้วยจากพี่เวียด
เออ
วันนี้ไม่รักไม่เป็นไร คนเราวันแรกอาจจะไม่รักกัน แต่วันต่อไปอาจจะรักกันมากกว่านี้ก็ได้
นี่มึงปล่อยให้ลำแพนไปมีอนาคตดีๆเถอะ
พี่พวงหลบไป
ไม่หลบ
ลำแพนไปกับพี่เพราะว่าแม่ลำแพนยก
ฉันไม่ไปหรอกจ้ะ
ยกลำแพนพี่แล้วต้องมาเป็นเมียพี่ไง
มึงพูดไม่รู้เรื่องได้ไงวะลำแพนไม่ได้รักไม่ได้ชอบมึง
กูให้หลบไปไง
กูไม่หลบ
ไม่หลบกูฉุดนะเว้ยกูเลยเลยลำแพน
เฮ้ย พี่เวียดอย่าทำแบบนี้นะ
ไปนี่ ไปกับพี่ไง
เอาละครับ
ไปแต่งงานกับพี่ไง
ไอ้เวียดเฮ้ย
ไปมาเนี่ยอีพวง
เฮ้ย
อีพวงโอ้
คิดว่าจะตกลงใช้กำลังครับตอนนี้ไอ้เวียพูด
ยโอ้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 ยเฮ้ยจับจับจับแล้วนี่จับแล้วจับแล้วไอ้ควายจับอีพวงชิบหายว่าจับไปดิ
มึงเอาน้องกูไปไหนวะ
โอ้ ยโอ้ยมึงเข้าคอกูเหรอ
เฮ้ย
มานี่มานี่เอาเข้าเข้าบอกไปเป็นเมียพี่แล้วแพ้ไปแต่งงานกับพี่
หนีก่อน
ไป
ตามมาด้วย
แต่งงานกับพี่แล้ว
เอา
อ้าวเฮ้
เฮ้
เดี๋ยวตามมาด้วย
ช่วยด้วย ตอนนี้ศิลปินในทีมงานของเรากำลังเดินไปบอกบุญกับพี่น้องครับ รายได้ร่วมกันทำบุญทางวัด
พี่เวียพาน้ำเพชรหนีไป เอาเดี๋ยว
ตามมาด้วย
เอา
จะไปอยู่แถวนี้ไหม
เอ้
ช่วยลำแผนด้วย
ไปเป็นเมียพี่สบายให้ชาติ
ฉันไม่ไป
เอาแล้วครับ
รู้ป่ะ ฮะไปแต่งงาน
ไอ้เวียด
อีพวงผู้เป็นพี่ลำแพนก็ไม่ยอมครับ
กับพี่พี่ลูกกำนันด้วยโอ้ยโอ้ย
เอาอีหนูตี
เฮ้ยเอาน้องกูไปไหน
ตี
จัดการเลยพี่ อีพวง
เอ้ ย ตี
จัดการเลย อีพวงใจเย็นเดี๋ยวหลุดโอ้ยอีพวงเดี๋ยวหลุด
เฮ้ย เอ้ย
อีพวงจิบหายเดี๋ยวหลุด อีพวงโอ้ย
เอ้ยมาแล้วครับ
อีพวง เฮ้ยโอ้ยอีพวง
เจ้าแก้ว
อะไรพวกโอ้ย
พี่พวง
เป็นลูกผู้ชาย มารังแกผู้หญิงได้ยังไงวะ
น้ำเพชรเอาลูกรับรางวัลด้วย
ไอ้หน้าตัวเมีย
กูเป็นละแกมตอนไหนวะเนี่ย
ช่วยฉันด้วยจ้ะฉันเจ็บไปหมดเลยจ้ะ
โอ้โห
โอ๊ย
ก็น่าเจ็บแหละ
จุกไปหมดเลย จ้ะดูสิบวมไปหมดเลยเห็นไหม
โอ้โห
ยังอยู่ดีใช่ไหม
ช่วยฉันด้วยจ้ะช่วยฉันด้วยนะ
ทิพหายตีเข่าไม่ห่วงให้คนข้างในเลย
มานี่ก่อน
ไปห่วงทำไมคนข้างในโรง
ในท้อง
รอในท้อง
เกิดมาเป็นลูกผู้ชาย
แม่งเอ้ยขยำ
ยืนสิจ้ายืน มี
มารังแกผู้หญิงแบบนี้ได้ยังไงวะ
อย่านั่ง
เฮ้ย อย่าเสือก
สิ่งที่มึงทำไม่ถูกต้อง คนเราผู้หญิงผู้ชายศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน ไปกราบขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
มันกูต้องกราบเลยเหรอ
แล้วกูจะปล่อยพวกมึงไป
กูจะกราบทำไมด้วยเมียกู
ไม่ใช่นะจ๊ะทุเรศ
ลำแพนลำแพนมาหาผัวเร็ว
ไม่จริงหน้าด้าน ไม่ใช่จ้ะ
อุ้ยแม่งด่ากูหน้าด้านด้วย
ไม่ใช่
พูดจาไม่ให้เกียรติผู้หญิงแบบนี้ มันใช้ไม่ได้
มึงเป็นใครวะมึงแสเข้ามา
ไปกราบขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย มึงรู้ไหมมึงคุยกับใครอยู่อ่ะ
เออ
กูใหญ่ที่นี่เจ้าเจ็ดนอกเจ้าเจ็ดในกูคุมอยู่ มึงเข้ามาผิดที่ผิดทางแล้วไอ้หน้าอ่อนมึงอยากตายเปล่าไม่อยากตายมึงก็ไป
มึงคงจะเป็นนักเลงหัวไม้ที่บ้านเจ้าเจ็ดนะ
อ้าฮ่าฮ่ากูใหญ่
ถ้ามึงคิดว่ามึงมีฝีมือ ก็ลองดู
ไอ้บาง
ไม่ต้องปื้อกูหรอก
ไอ้บางคนเทศกลับไป
จัดการเลยจ้ะ
เฮ้ยพี่ไอ้หวัง
ซะแล้วอย่าให้
อยากเก็บใครมึงเก็บแม่งเลย
ได้เลย ไอ้ว่านมึงคอยดูกู
ไอ้บางคนเทศกลับไปซะแล้วอย่าให้มาคุยกับฝรั่งเขาหน่อย
เอา
ไม่เกี่ยวกันกูไม่ใช่ฝรั่งเอ้า
เนี่ยฝรั่ง
ระวังตัวนะจ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ปะโถเอ้ยไม่ได้เรื่อง เฮ้ย เข้ามาปึ๊บเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้เอาเลย เอาไหม
โอ้โห
เฮ้ย
เอาเลยจ้ะ
มึง
กระทืบแม่งเลย
อุ้ย
เอา เอาเลือดชั่วแม่งออกซะมั่ง
เฮ้ย
เอาได้
แหมแหมแหมปากดี
ขอใช่ไหม
จ้ะเออ
จัดให้ อุ้ยอย่าเหยียบพี่ชายการนะ
โอ้
โอ้โห
ย
ผม ผมแกบ
โอ้
อย่าเหยียบ
เฮ้ยมึงจำชื่อกูไว้
เฮ้ย มึง
กูมีชื่อว่าแก้ว วันนี้กูอารมณ์ดี
แก้ว
กูจะไว้ชีวิตมึง แต่มึงจำหน้ากูเอาไว้
เฮ้ย
สักวันหนึ่ง หน้าแบบนี้เนี่ย จะทำให้มึง ต้องเดือดร้อน
จำไว้
โอ้ยนึกว่าจะแน่เห็นว่าจะเก่งเลย
เจอกูแน่
เออ
แม่งเหยียบลูกกระนำเป็นหมาเลย แก้วเหรอ แก้วเหรอ แก้วเหรอ
กำนัน ลูกกำนันเหรอ
เออ
หาลูกน้องไปชุบจระบีด้วย
เออ
ผมไม่ชอบสีทอง
พี่จะรีบไปไหน
มึงเล่นกับคนผิดแล้วฮะกูลูกกำนันวังนะ
เฮ้ย
กูคุณเวียดนะ รู้จักเปล่า
เออ
ไม่ตายดีแน่มึง
เจอกัน
จะรีบไปไหนอะพี่
กลับ
ยังไม่เก็บมันเลย ไม่เก็บมันเนี่ย
เก็บตัวมึงเนี่ยเข้าไปเลยควาย เก่งจังเลย แล้วไปเปลี่ยนสีผมซะนะไอ้ควาย ใครเข้าฝันมึงไงให้ทำสีเนี้ย
เอ้าแม่แม่ให้ทำ
โอ้ไอ้ชิบหาย
แม่ให้ทำแม่บอกทำแล้วจะเป็นลูกเทวดา
โอ้โห จะเป็นลูกเทวดา
โอ้
ใช่ครับ
พอลูกเทวดาไป ไปให้แกทุบตีเลยไป ไป ไปเลยไป
ไปไปแล้วนะ
มันก็ฉลาดน้องบอกว่าไม่ให้ทำ
ไม่รู้แม่ไหนอะ
พี่จะได้ไม่ด่า
ไอ้ว่าน มึงยืนหาอะไรครับจะซื้อที่ให้พ่อมึงเหรอเขาโดนกระทืบเลยกูโดนกระทืบโจมตีมึงไปไหน
เห็นครับ
แล้วไม่ช่วยกูอะ
ช่วยไม่ได้ประคองจมูกอยู่
โอ้ยสายลิเกประคองจมูก
กลัวกระดูก
กลับบ้านไปกลับบ้าน
ฮะกลับบ้าน
เออ
กลับทางไหนอะ
ทางนี้
ผมรอขึ้นเรือฝั่งนี้อยู่
ไปขึ้นทำไมเรือล่ะ มานี่กลับบ้านมึงเห็นตีนไหมน่ะเห็นไหมทำไมมึงห่วงจะจมูกอะฮะอ๋อใช้กระดูกพ่อมึงทำไง
แน่กระซิบกระสั่งบอกกัน
กระดูกหลังหูพ่อ เออพ่อกำลังลูก
กระซิบกระสั่งบอกกัน
แล้วทำไมกระดูกลุงป๊อกแข็งแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้าเขากินออนเน็กคอลลาเจนเข้าไป
อ๋อแสดงว่ากินเพร์ลคอลลาเจนพัท
กระดูกไม่ป่นด้วย เป็นก้อน เป็นเกาะเป็นกำ
ใช่ได้แข็งแรงไง
เออ
ทำไมอ่ะ
อ่ะก็ดีไง เอามาทำจมูกนี่ไง
อืม
ไปไปไป
ครับ
กลับบ้านไป
ไปไปพี่ไปเถอะ
อีพวง
ไปสักทีสิวะ
พอโอ้โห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 
เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่
บ้าบ้าโอ้โหเก่งเกิน
พอมีคนมาช่วยนี่มึงเอาใหญ่เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ไม่ได้
โอ้โห
ฮะ ฮะ มึงนี่นะ อย่าให้กูเจอกลางทางนะ กูเจอที่ไหนนะ มึงเดินคนเดียวนะ
ทำไม
เออ
มีมีดแค่นี้กูแทงไม่ไม่ดับเลย
เออไหนอีคนที่มาหลังตีพี่กูไม่มีมียังแทงตะบิดดามเลย
เออ ไปให้ไกลต้องตีไปไปไป
เออ ไปสักทีไป
อ๋อ
น่ารำคาญ
เอานั่งแต่งหน้าให้การหนอละลิกละลีฮะสะดีสะดิ้งที่แต่งหน้าให้กูนะนาทีเสร็จที่ให้การไปชั่วโมงเลยที่ปลายชั่วโมงยังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยว
เขาแต่งเพลงให้ด้วย
แต่งเพลงอะไร
เพลงอะไรอ่ะ ลูกจ๋า ทำไมสั้นจัง
เดี๋ยวกูให้การแต่งเพลงกูใหม่
เพลงอะไร
รับปีใหม่เลย
เพลงอะไรอ่ะ
ปีหน้าหาเมียใหม่ นี่เพลงนี้เดี๋ยวกูจะ on air ออก
ฝากเพลงที่สองของผมด้วยครับเพลงอะไรโจ๊กเดือด
เพลงอะไร หายไปพ้นโจ๊กไปก่อนนะอย่าให้กูเจอนะ
ไปสักทีอะมึงอะพูดมาก
อย่าพูดชื่อเพลงนี้บ่อย
ทำไมอ่ะ
หิว
อุ้ย
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
พ่อหนุ่มอุ้ยขอบใจมากเลยดู.